อ่าสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้นี่ครับเรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเอาชีวิตรอดกันใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าเราจะตั้งชื่อว่า Start Again นะครับผม โอเคครับเล่นกับ Survival นะครับ เราจะใช้ โบนัสเช็คด้วยนะครับ อ่าเปิด เปิด อันนี้เปิด Allow Cheat แล้วไม่เปิดนะครับ อ่า เรียบร้อย กดเคลียร์ Create World นะครับ ผมเกลือแป๊บ อ่า เราเข้ามาสู่เกมแล้ว เกิดการกระตุกนะครับ โอ้ย อืม รอแป๊บนึงนะ เอ๊ะ มีใครมาทำของตกแถวนี้ ยังเก็บไม่ได้ โอเค รู้สึกมันจะเป็นโบนัสเชนนะ แต่มันไม่ใช่ว่ะ โบนัสเชนที่อะไรมาตั้งตรงนี้วะ เป็นไม่ได้นะ เอาไม่พูดคำหยาบ งานเราจะเป็นรายการที่ดีในอนาคตนะ อืม เดี๋ยวผมจะไปหาที่ตั้งทำเลนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้แหละ ผมจะอัดแบบจริงๆจังๆละ หลังจากที่ไม่รู้มันกี่ซีซั่นนะครับ ที่ผมถ่ายมา กี่สิบปีแล้ว ไม่เคยได้นะครับ อ้าว เจอแตง แตงโม แตงโมนะ เจอแตงโม เอาเจอแตงโมอีกแล้วครับ อืม ไม่ปรับภาพดีกว่า ปิดไหม โอเค เราต้องเก็บแตงโมไว้นะครับ เผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ กรณีเขาเรียกว่า กรณีฉุกเฉินอังกฤษอะไรวะ นี่ไม่ทราบ อืม ไก่ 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 เก็บไว้ก็ดีนะครับ เผื่อมันจำเป็นไง รู้สึกทำไมจังเกิลมันใหญ่จังวะ โอ้ยโอ้ย เราก็คงต้องเดินเดินทางนะครับ เราเป็นคนธรรมดาครับที่เราเกิดมาบนโลกนี้นะครับ ซึ่งไม่มี skin นะครับผม นี่ครับ ไอดีเกมตัวเกมเถื่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่มี skin นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาหันมาที่จะมาช่วยเหลือ ช่วยเหลือเรียก ช่วยเหลือเกมกันบ้างนะครับ โอ้ย อยู่ใน jungle ก็อย่างนี้นะครับ มันมันจะกันมันจะมันจะแหลกเออ มันจะมันจักอยู่ ทำไมมันใหญ่มากครับ คือนี่จะหลงทางได้เลยนะเนี่ย มันน่าจะมีอะไรว่ายน้ำได้นะเว้ยนะครับ แบบทำโดยไม่ต้องลง mod อะ ทำได้ไหม รู้สึกไมค์มันจะไม่โดนปากหรอ ไม่ใช่ไมค์มันมันไม่ตรงปาก นะครับ นี่ผมยอมนั่งตรงเพื่อมาพูด ให้ได้ยินเสียงชัดๆนะครับเนี่ย โอ้ย แล้วเราจะออก jungle กันวันไหนวะ วันนี้จะได้ออกไหม วันนี้สงสัยจะไม่ได้ออก jungle กันแล้วนะครับ เออ แต่ว่า jungle ก็ดีนะ มีไม้เยอะนะครับ ตัดกันแม่ง ชิบหายอะไม่มีวันหมด โอ้ย นี่ผมเดินตรงมาเป็นร้อยร้อยบล็อกนะ อยากจะสร้างเรือเหลือเกินเอาแล้วไก่เข้าไปอยู่ได้ไงวะ เฮ้ยเจอถ่านนะผม ระหว่างการเดินทางถ้าคุณพบอะไรในป่าในชีวิตจริงเนี่ย ก็ควรเก็บเอาไว้นะ ไม่ควรละเลย นะผม เช่นเจอ เจอสิงโตเหี้ยอะไรเนี่ยก็อย่าอุทุยนั่นก็วิ่งแล้วครับ คือเราไม่ต้อง เกินนะ แล้วก็วิ่งวิ่งเลยนะ วิ่งวิ่งแบบมาม่าเลยนะ วิ่งแบบไวๆไง เออ โอเค แล้วก็ขุดนะครับ ขุด ขุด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  อันนี้ไม่ไม่ตัดแล้วครับ เน็ตเน็ตดีไงครับ เน็ตดีแล้วมันอัพเร็วเว้ย อัพเร็วปุ๊บ ถ่ายกันมันนะครับ ลืมไปว่าแม่งเน็ตดีว่ะ แล้วไม่ถ่ายนี่มันไม่ได้ มันไม่ได้ ที่จริงไม่อยากจะพูดอะไรครับ พูดมากไม่ดี มันยังเป็นไง เพื่อวิวเว้ย เพื่อวิวมันทำได้ทุกอย่าง โอเค แดกแป๊บ โอเคนะครับ โอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง run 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 วิ่งอังกฤษคือ run นะครับผมได้ความรู้ไปละนะบนรายการของเราเราก็ได้ความรู้นะครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยหมูสองหัว วันนี้เราก็จะมาฝึก skill การกระโดดเนี่ย การที่ออกจากป่า jungle เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อืม นี่นะ เราก็เดินมาจน ขาจะเป็นลากอยู่แล้วครับไอ้สัส แม่งก็ยังจะไม่ออก jungle นะ วันนี้มึงจะได้ออก jungle ไหมเนี่ย อ่า มึงจะได้ออก jungle เปล่า อืม เป็น biome ที่ผมเกลียดที่สุดนะครับในเกมนี้ รองลงมาจาก snow ไอ้สอง jungle ไอ้สอง biome เนี่ยผมเกลียดสุดละไอ้ snow กับ jungle เนี่ย แม่งผมว่าแม่งไร้ประโยชน์ว่ะ ไอ้ snow นี่แม่งก็ทำให้บ้านรกนะครับ คือสร้างสร้างบ้านแล้วหิมะแม่งชอบตก พอตกปุ๊บก็ต้องไปนั่งเที่ยวทำความสะอาดนะครับ โดยการใช้ shovel ทุบเอา แต่ถ้าเราอยู่ใน biome ที่มันเรียบๆไม่มีเหี้ยอะไรเลย เราก็จะอดตายนะครับ อดแดกเหี้ยอะไรนะครับ แล้วเราก็ไม่มีของแดกนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ biome ที่มัน เฟรียวๆนะครับ biome เช่น biome ป่ารก มันไม่มีหรอกไอ biome ที่มันมีป่าเยอะ แล้ววันนี้แม่งจะพ้น biome มาวะ แม่งเดินมันชิบหายละเอ้ยอย่าบอกนะตอนเกิดแม่ง หันหลังไปนี่คนละ biome เลยกูจะ ไอ้นั้นนะ ได้มีการอ้าวอ้าวออกแล้วครับออก biome แล้วครับผม ออก biome แล้วนะครับ เยสออก biome แล้วออก biome แล้ว นี่ครับเราเราเดินไปทางซ้ายนะ ได้เจอกับ biome ที่มีชื่อว่า biome นี้ Extreme Hill นะครับ Extreme ก็คือเหมือน อะไร เหมือนอุปสรรคอะไรเหี้ย Extreme Extreme โอเคเฮ้ยเจอ biome ที่ชอบนะครับ biome นี้นะครับผม biome ที่ผมชอบที่สุดในโลก มันเกี่ยวอะไรกับในโลกวะ เป็น biome ที่ชอบที่สุดใน Minecraft นะครับ เจอดอกไม้แล้วก็ต้องเก็บนะครับ คลิปนี้นะฮะ ไม่ไม่มีอะไรมาก ปั๊บ อ้าวลืมว่ะไม่เล่นนาน ปั๊บปั๊บ อ้าว ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้นะ เยดโด นี่มันคือ แตงโมนะครับ แต่เรายังไม่เก็บ ตรงนี้มันโอ้โหสุดยอดสุดยอด เจเลวีนี่เฮ้ยน้ำมัน น้ำมันเหล็กน้ำมันเหล็กนะครับน้ำมันเหล็ก น้ำมันเล็ก น้ำมันไม่ใหญ่ อะไรก็ว่าไป โอเค เดี๋ยวขอขอ ขุดอันนี้ จะขุดไปทำเหี้ยอะไรก็เดี๋ยวรู้นะครับ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราพูดคำหยาบไม่ได้ไม่ได้ เราจะไปทำ pickaxe นะครับ pickaxe pickaxe คืออะไร คือ ที่ที่ขุดอยู่เนี่ยเออเขาเรียก pickaxe เราจะเจอฝูงซอมบี้นะ เราก็ไม่หวั่น นี่แม่งถ่านกี่นาที อ่ะ อะไรกี่นาทีแล้ว ไม่ทราบ ซอมบี้เราจะไปยองนะครับ บวกเลย โอเคอุ้ย เชี่ยนี่ มันมาเป็นโอ้โหมันมาเป็นกองทัพเลยโอ้โห โอ้ยอย่ายิงอย่ายิง ลูกพ่อ เดี๋ยวขึ้นมาดิ ลงไปลงไป กินแป๊บ เอ้ยผมเล่นหมดแล้ว ลืมเลยเลยเลย นี่ normal นะครับ ผมจะเล่น normal ตลอดนะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่ hardcore นะครับ เพราะฉะนั้นควรจะเล่น normal ไหม ถ้าคนนี้เล่น survival นะ ผมแนะนำอ่ะอย่างน้อยต้อง normal อ่ะ easy มัน กระจอกนะครับมันไม่ตายอ่ะเวลาหิวอ่ะ คือแม่งไม่ต้องแดกก็อยู่ได้แม่งไม่สมจริงไง ไม่สมจริงไง อ่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านอยู่ ตรงนี้มันก็เชื่อมกันหมดเลยมั้ย อยู่แถวนี้แล้วกันนะมันโล่งๆมันอยู่สามไบโอมเลยอ่ะเออ ตรงนี้คือแบบไบโอม ไบโอม jungle edge ไม่ใช่ ลืม jungle edge เลยไป เลยไปนิดนึง จะเป็น biome จัง อ๋อ birch forest นะครับผม คือ jungle ต้นไม้ birch อะ ต้นไม้ birch birch ต้องมีเสียงชื่อ H นิดนึงครับ อะไรแบบนี้เออ ใช่อยู่ เราจะอยู่ริมแม่น้ำนะ เวลาเราทำฟาร์มทำอะไรมันจะสะดวก บานแล้วมึงคราวนี้ ทั้งที่เราคนไปอยู่ ในรู เนี่ย อย่าลงมาด้านล่างเลย แม่งอันตราย ปึ๊บปึ๊บเราเดินมามีสเต็ปนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยผมเจอรูบ้านผมแล้ว ไม่เหมาะเลยเว้ย วันแรกของในเกมนี้เราต้องอยู่ขุดรูนะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านเป็นรูปสตีฟนะครับ ผมคิดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว บ้านเป็นรูปสตีฟดีที่สุด เวลาเราสร้างบ้านผมแนะนำให้ อ่า ต่ำ ต่ำกว่าทางเข้าบ้านครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า นะครับ มัน มันเท่ เออ โอเค พังเรียบร้อย มันไม่มีใครเข้ามาบ้านเราแน่นอน ฉะนั้นไม่ต้องห่วง อีกอย่างหนึ่งถ้าเล่นเกมนี้จริงๆนะครับ ต้องปักไฟ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ต้องปักไฟนะครับ ปักไว้เลย อย่าไปห่วงไฟนะ แม่งไม่ตายก็หาไม่ได้อะ โอเค ปักไว้เท่านี้ เรียบร้อย ต่อมานะครับ เราจะมาทำประตูกัน ประตูก็ทำนี้ครับ อ่า ทุยไม่ใช่ นี่ วิธีวาง วางประตูเนี่ย ผมแนะนำให้วางเป็น วางเป็นแบบนี้นะ ให้วาง ให้เดิน ให้ไปอยู่ข้างนอกบ้านระหว่างนะ เพราะมันจะ ดีกว่านะครับผม มันจะดีกว่านะครับ เฮ้ย มีดินอยู่ ต่อมาเดี๋ยวจะทำเป็น เขาเรียกอะไร เขาเรียก แบบเฟี้ยวนิดนึงนี่ครับ มีที่เหยียบนะครับ แต่อย่าไปวางที่เหยียบด้านนอกนะครับ ที่เหยียบด้านนอกแม่ง creeper มา ชิบหายเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบคลิป กันไปก่อนนะครับ กับ Minecraft นะครับ นี่ขอลาไปก่อนนะ ไปเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาต่อ ณ จุดจุดนี้เลยนะ จุดบ้านนี้เลยนะ นี่ขอลาไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ